จากชีวิตสุดโต่งของหนุ่มเพลย์บอยที่ใครๆต่างรู้จักดีว่า เขาคนนี้คือนักเลงทางโลกคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยง แต่แล้วทำไมเขาคนนี้ถึงยอมตัดชีวิตที่เพียบพร้อม ปรับธุรกิจโรงแรมของตนเองเข้าสู่เส้นทางแห่งพุทธะ และพลิกผันตัวเองเข้าสู่เส้นทางแห่งธรรมะ และได้น้อมนำเอาหลักธรรมมาบ่มเพาะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ด้วยการพูดคุยเพื่อให้รับรู้เห็นเหตุแห่งธรรม ร่วมตามเหตุไปเห็นธรรมกับเขาคนนี้ ชัยวัฒน์ สุวิทย์ศักดานนท์แห่งโรงแรมวิถีพุทธ
จริงๆเด็กเด็กก็ทำงานทำงานกับพ่อเนาะ แต่ของนั่นนั่นนี่ติดที่สามที่สี่แต่พอเป็นวัยรุ่นก็ทำงานเริ่มหาเงินส่วนตัวเที่ยวกลางคืนเที่ยวแบบมากมายอ่ะเที่ยวเมาแทบทุกอย่างอ่ะ ทำสิ่งเสียหายแล้วก็มีแก๊งมีแก๊งเยอะแยะมากมาย ห <laughs> ลายแก๊งเลยล่ะแต่สุดท้ายก็เราก็เดินทางมาอีกเส้นเพราะว่าความเมาเนี่ยแหละทำให้เป็นเหตุมีทั้งผู้หญิงมีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เกิดปัญหากับชีวิตเหตุทางทำให้เราเปลี่ยนชีวิตคือพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเปลี่ยนชีวิตจากนั้นผมก็เป็นคนตั้งมั่นนะทำอะไรทำที่สุดนะก็ช่วยพ่อทางโลกเต็มกำลังเลยคือเราเอาศีลธรรมของศาสนามาเก็ตวิธีการทำของของของทางโลกก็เลยทำสามารถทำความสำเร็จให้กับองค์กรการศึกษาธรรมเป็นธรรมชาติของชีวิตและโลก การเข้า สำเร็จทางโลกก็เหมือนสำเร็จทางธรรมเหตุแห่งธรรมก็คือสิ่งใดเกิดแต่เหตุสิ่งนั้นย่อมเป็นผลผมก็สร้างเหตุดีในระหว่างธุรกิจนี้เรารู้ว่าเหตุที่ธุรกิจดีก็คือคนต้องดีก่อนการมีทีมงานสมาชิกหรือว่าบริวารที่เป็นคนดีรักษาศีลธรรมก็ไม่ก่อปัญหากับองค์กรเลยพอเขามีจิตตั้งมั่นที่จะสร้างเหตุดีเขาก็จะปฏิบัติดีทำชอบจิตใจดีครอบครัวดีทุกอย่างก็ดีหมดอันนี้คือเหตุของทางโลกและทางธรรม หลังจากที่เปลี่ยนแล้วก็มีเหตุไม่บังเอิญจริงๆผมตัดจะตัดสินใจละทางโลกทั้งหมดเลยเพราะการเส้นเดินเส้นทางนี้ถ้ามีเรื่องทางโลกเข้ามาเนี่ย ความคิดมันจะเกิดขึ้นมันไม่ใช่จิตแต่พอเราเดินทางนี้มันเป็นเรื่องจิตโดยเฉพาะ จิตโดยเฉพาะผมเลยตัดสินใจที่จะไม่ทำงานเลย โดยเราพิจารณาแล้วว่า เรามีทรัพย์พอใช้พอกินแล้วไปได้จนถึงสิ้นชีวิตค่ารักษาพยาบาลก็มีจนถึงสิ้นชีวิตเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่ต้องเอาทรัพย์ไปก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเกิด แก่ เจ็บตายเป็นสัจธรรมของธรรมชาติหลังจากนี้ไปทำไมมันมีความสุขระหว่างทางเนี่ย เหลือเวลาเยอะกว่าแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายอ่ะนอน ระหว่างที่โหสะสมสตังค์เป็นไม่รู้เท่าไหร่เท่าดีไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขการมีความสุขเดินเช่นพุทธะเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องไปบวชเป็นพระโดยที่ความสุขปัจจุบันสำคัญที่สุด ก็จะนิมนต์พระมาให้ตักบาตรเนาะแขกทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันวันพระจะนานหน่อยวันพระผมจะเพิ่มชาวบ้านด้วยให้เขาไปหลังบ้านแล้วก็เอาป้ายไปบอกก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันพรุ่งนี้วันพระผมทำที่นี่สิบกว่าปีแล้วนะ ตั้งแต่ตอนที่ผมบวชผมก็เริ่มทำเลย ผมตั้งใจทำวิถีพุทธตั้งใจทำแบบนี้ก็เลยตั้งใจตักบาตรทีแรกก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ก็เรียนรู้มันไปจนสุดท้ายมันก็ตามเหตุของคนที่มาคนที่มาพักเท่าไหร่มากเท่าไหร่แล้วก็คอยบอก ให้มาตักบาตรตอนเช้าเพื่อจะได้รับบุญถ้ามองเรื่องจิตนะผมเป็นการทำทานที่คือการทำกิจกรรมทำทานพวกนี้มันสร้างกุศลที่ไม่จำเป็นเฉพาะพนักงานกับคนทั่วไป มีเหตุอย่างไรที่มันเหมาะสมก็ให้เขาทำไปเราได้คุยกันเราก็รู้ว่าจิตใจมันเย็นเนาะ นี่คือผลของการทำบุญทำทานใช่ไหมใจมันก็น้อมไปสิ่งนี้ในสิ่งที่ทำเนาะเพราะศาสนาพระเหลืองมันสิ่งที่แบบทำให้ใจสงบคือที่องค์กรใหญ่ผมนะที่ผมทำงานอยู่เป็นหลักนะ ที่นั่นนะพันห้าร้อยกว่าคนนะตอนเช้าต้องนั่งสมาธินะสวดมนต์นั่งสมาธิทุกเช้าเลย พนักงานทุกทุกคนในบริษัททำอย่างนั้นทุกคน
ขอเจริญพร ท่านสาธุชน ท่านนักปฏิบัติธรรมทุกรุ่น และขอเจริญพรกัลยาณมิตรที่วันนี้ให้เกียรติกับการปฏิบัติธรรมของเราอย่างสูง วันนี้หัวข้อธรรมะ ที่อาตมาภาพ จะพูดคุยกับท่านทั้งหลายก็คงเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรม เป็นเรื่องของจิตใจโดยเฉพาะ อย่างเมื่อครู่นี้พระอาจารย์ได้ปรารภกับท่านนักปฏิบัติธรรมทุกท่านว่าธรรมชาติไม่ว่าสุขก็ตามทุกข์ก็ตาม ล้วนมีใจเป็นฐานที่ตั้งทั้งนั้น ท่านทั้งหลายเราจะอยู่บ้าน หรือว่าจะอยู่ที่ทำงานก็ตาม ทุกวันเราจะมีแขกมาหา เราเรียกกันว่าอาคันตุกะ แต่บางวันก็ไม่มีใช่ไหม บางทีอยู่บ้านคนเดียวทั้งวัน แต่ว่ามันมีแขกคนหนึ่งที่เราไม่เรียกก็มาไล่ก็ไม่ไป แขกคนนั้นคือความทุกข์ บางทีเราเข้าใจว่าชีวิตเราแต่ละวันเนี่ยมันมีความสุข ความจริงนิยามของคำว่าความสุขคือความทุกข์ที่ลดลง
ผมตั้งใจนะตอนที่สึกออกมาใหม่ๆ ก็รู้ว่าการมีธรรมะมันสุดยอด ความสุขที่ข้างในมันมี พอรู้ว่าเป็นอย่างนี้ก็อยากแบ่งปัน อยากทำสถานที่ใดขึ้นเกิดที่เกิดขึ้นมาขึ้นหนึ่งเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ปฏิบัติ แล้วก็ต้องพาผู้คนมาปฏิบัติธรรม เพื่อแบ่งปันธรรมะพระพุทธเจ้าให้กับผู้อื่น น่าจะเป็นสิบปีแล้วครับน่าจะถึงเวลาแต่ว่าทีแรกนะคนน้อยมาก เอาตัวเองนั่นแหละมาเป็นตัวหลักทุกวันทุกวันทุกวันจนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนเป็นปัจจุบัน ก็มีคนองค์กรภายนอกก็ได้มาที่นี่ด้วยนะ บริษัทอื่นๆก็นำ บริวารของตัวเองมาปฏิบัติธรรมเพราะเห็นดีเหมือนกันจิตผมเนี่ยนะในเรื่องการปฏิบัติธรรมมันเหมือนเลิกเหล้านะที่ผมเล่าให้ฟังว่า บริษัทผมนั้นพนักงานเป็นพันเลยนะพันห้าร้อยกว่าคนให้เขาเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ทุกชนิด แล้วก็สุดท้ายเรื่องปฏิบัติธรรมทำเหมือนกันครับ ครั้งแรกก็ เป็นนโยบายก่อนเลยบังคับให้ขึ้นมาฟัง คือหลังจากนั้นก็อิสระมันก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากสหายธรรมที่ผมเกิดขึ้นผมมีความสุขมากนะในการมี ธรรมธรรมเป็นธรรมชาติตามขันธ์ มีการวาจาที่เป็นคำพูดมีธรรมมนุษย์เนี่ยถ้าได้รับความเย็นของพุทธะ คุณจะรู้สึกดีคุณมานั่งฟังใช่ไหมคุณได้ยินเสียงที่มันอยู่ในนี้ใช่ไหมคุณเย็นขึ้นนะถ้าคุณต้องเจออย่างนั้นผมก็เชื่อว่าทำไปทำไปเป็นเหมือนน้ำซึมบ่อทราย ผมเมื่อก่อนก็ไม่มีจริตแบบนี้หรอกทำงานไปทำงานมาทางโลกแบบ สุดที่จนสุดท้ายว่าระหว่างที่ทำงานทางโลกมันเป็นการปฏิบัติธรรมครูบาอาจารย์องค์นี้วันนี้มาสอนเทศนาธรรมภาพรวมๆเรื่องของคนที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย จิตนั้นจริงๆแล้วยังไม่ไม่พร้อมหรอกแต่ถ้าทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะมันก็จะซึมเข้าไป ก็จริงๆแล้วผมบวชหลายรอบนะ นี่น่าจะเป็นรอบที่สอง ในการบวชนะครั้งนั้นเนี่ยถามว่าการตัดสินใจจริงๆครั้งแรกก็คือ กตัญญูพ่ออายุยี่สิบห้าจะต้องบวชทดแทนบุญคุณพ่อ แต่พอบวชไปแล้วก็ได้วิชามาแค่การนั่งสมาธิ มีพอระลึกว่าเฮ้ยนั่งสมาธิยังไม่พอแต่การบวชทุกครั้งเนี่ยผมระลึกถึงธรรมอะ เวลาทุกข์เมื่อไหร่ผมก็เข้าไปฝึกจิตทุกข์เมื่อไหร่ก็เข้าไปฝึกจิตพอไปฝึกจิตแบบนี้เนี่ยผมก็ได้ชักชวนน้องชาย ได้เข้าไปบวชด้วย สุดท้ายมีเพื่อนผมอีกที่เป็นเพื่อนสนิทกัน แกอยู่โรงเรียนเดียวกันก็ชวนเข้าไปบวชด้วยมันเกิดความสงบในจิตพี่ความสงบในจิตไม่ฟุ้งซ่านไม่อะไรเหมือนปรุงแต่งเรื่องงานเรื่องทางโลก ทุกมาก็สงบด้วยการนั่งสมาธิ หลังจากนั้นการฝึกสมาธิที่เข้าไปสู่เส้นทาง มันเริ่มเห็นความรู้เรื่องสติสมาธิพอรักษาศีลก็ไม่ฟุ้งซ่านเพราะว่าเราไม่สร้างเหตุให้เกิดทุกข์พอมีสมาธิก็จะมีสติแล้วก็จะมีปัญญานี่คือขั้นตอนของการทำงานของจิตมันเป็นอย่างนี้การรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ตอนนี้หลับอยู่พูดอยู่นี่คือการมีสติเราจะรู้ตัวแล้วกับปัญญาในการทำงานปัจจุบันจะเป็นสุขแน่นอน ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเทวิสานะโตภะคะวะ สุขภาพแข็งแรงนะบ้านเออเจริญในธรรมนะครับสาธุสาธุสาธุ เข้าเอาป่าครับสาธุสาธุสาธุ คือ ผมมากราบพ่อเนี่ยทุกวันนี้ก็คือ จิตมันรู้ว่าคนกตัญญูเนาะต้องกราบเท้าทุกวัน บุญบารมีจะส่งเสริมให้เราและคุณพ่อเนี่ย ขึ้นสูงขึ้น ทุกวันนี้การกราบเท้าเนี่ยเรารู้โดยธรรมเนาะ พ่อผมให้ดินน้ำลมไฟถ้าตามธรรมนะ แกเป็นพระอรหันต์นะถ้าเทียบกับพระพระพระสงฆ์นะแกเป็นพระอรหันต์ในศาสนาของเราเพราะฉะนั้นพระองค์ใดไม่สู้เข้ากับกราบพ่อแม่ที่เป็นพระอรหันต์ครับ ทำให้กายใจผมรู้สึกจิตใจเบิกบานมีสุขเป็นสุขแล้ววันนี้ผมขอขอบคุณป้านะครับที่ให้โอกาสในทางธรรมได้เกิดเดินเส้นทางตามความคิดที่เป็นสุขเพราะผมต้องการในสิ่งที่จะเดินทางในการทำเพื่อเผยแพร่ธรรมของพระพุทธเจ้า ให้ทั่วไปครับขอบคุณป้านะสาธุสาธุสาธุ
ดีแล้วนะที่ลูกเรามีความกตัญญูนะความกตัญญูเนี่ยเป็นสิ่งที่ว่าทำให้เราเจริญรุ่งเรือง ไอ้ผมเนี่ยเคยไหว้กับแม่มาตลอดเมื่อตอนผมไอ้ตอนคุณแม่ผมอยู่นะ แต่ก็ด้วยบุญบารมีต่างๆที่เขาสำนึกเนี่ยก็ทำให้เขามากราบผม และไอ้ด้วยความสำนึกในความกตัญญูของผมเนี่ยทำให้ชีวิตผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้เราชีวิตเจริญมากมายค้าขายอะไรก็ดีฮะ วันนี้นะเป็นสิ่งที่ดีถ้าท่านทุกคนนะสามารถทำได้อย่างผมนะเหมือนลูกผมทำผมเนี่ย รับรองว่าชีวิตไม่มีการตกต่ำมีแต่เจริญรุ่งเรืองครับ
สาธุ
ขอให้เจริญเจริญเนอะ
สาธุสาธุครับ
ครับครับ
ครับครับ วันนี้เป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ
จริงอะ จริงอะ
จริงครับ
สบายอะไร
สบายตัวสบายกายครับ
ใจอะ หลวงพี่เคยสอนรักษาศีลใช่ไหม
สอนครับ
สอนว่าไง ศีล
รักษาศีลห้าครับ
อ่าศีลห้าตัวแรกที่หลวงพี่ให้จัดการคือเรื่องอะไร
ห้ามตบยุงครับ
ห้ามฆ่าสัตว์
ห้ามฆ่าสัตว์
โอเคทุกชนิดแล้วยุงเนี่ยถ้าเรารักษาศีลเราจะเป็นสุขนะ
ครับ
ชีวิตจะยืนขึ้น
ครับ
โอเคนะ
ครับ
วันนี้รักษากี่วันละ
แปดเก้า วันแล้วครับ
สาธุโมทนาด้วยสาธุสาธุสาธุการสอนธรรมของผมสอนตัวเองแล้วก็สอนบุคคลอื่นช่วงนี้เป็นโอกาสทองเวลาสอนคนอื่นผมสอนตรงกับจิต
สาธุครับ
พูดอาจจะว่าจะเจ็บใจนะแต่ว่าวิธีนี้มันทำให้จิตใจมัน จิตใจมันเปิดง่ายเพราะว่าพูดพูดแรงๆอ่ะพูดว่าเนี่ยคุณมีปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ด้วยความสัตย์ภาษาคนอ่ะภาษาฆราวาสก็เลยสอนทำได้อย่างสบายนี่คือความความรักในทางธรรมก็คือผมจะเดินเส้นทางเข้าสู่เส้นทางนี้ ยังไงผมก็จะเข้าเส้นทางนี้จนสิ้นตั้งแต่นับลมหายใจนี้เป็นต้นไปพูดตรงๆนะธรรมะเป็น คำตัดของคำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะนี่ศีลสากลในเรื่องความสากลทุกศาสนาต้องมีศีลห้าประกอบเพราะนั้นทำให้มีความสุขยังไงไอ้ศีลห้าเป็นเครื่องป้องกันพี่จิตใจก็สงบพี่พี่ไม่สร้างเหตุ ผิดศีลเลยจิตใจก็สงบ ทุกวันเนี่ยผม ศรัทธาแกแกจะสอนธรรมะผมที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นเป็นกำลังใจ หลวงพ่อแกเล้ากิเลสให้อยากเข้าสู่เส้นทางแกเล้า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 ให้ตั้งมั่นว่าจะเดินเส้นทางนี้ผมมาแกก็ปรึกษาธรรมะแกเพื่อจะให้เข้าสู่เส้นทางนี้เลยมาทุกวันเออไม่มาทุกวันมีเหตุเมื่อไหร่ก็มานั้น ปัจจุบันนี้ไม่ถามอะไรนะ ปัจจุบันมากราบเฉยๆ มาแค่กราบเฉยๆแล้วลึกถึงบุญที่แกเคยทำให้ผมเปลี่ยนชีวิต ครั้งหนึ่ง องค์นี้สอนธรรมะที่แบบแรงนะแกใช้ภาษาแบบผมเนี่ยอัดอัดอัดใช้แบบนักเลง ใช้คำพูดที่แรงมากพูดตรงไปตรงมาเหมือนที่ผมไปสอนคนอื่นครับ นี่คือเหตุ ที่ผมจะอยากหลุดทั้งโลกผมจบแล้วนะท่านถามว่าท่านทุกข์กับทุกข์เลยจิตอิสระแล้วตังตังปุ้นเนี่ยวางเหตุดีละ ผมวางเบอร์สองที่ทำงานมานานแล้วตั้งแต่วันนี้หน้าที่ผมคือเนี้ยแบ่งปันธรรมะของพระพุทธเจ้านะท่านโดยมีท่านเนี่ยเป็นนำทาง
ธรรมะคือความจริงของโลก ถ้ามนุษย์โลกทุกๆคนเข้าถึงความจริงของโลก มนุษย์โลกทุกๆคนก็จะปกติ มนุษย์โลก เข้าใจเท่าทันยอมรับการเปลี่ยนแปลง มนุษย์โลกก็จะปกติ ก็คือสงบหรือสุข มนุษย์โลกผู้ใดไม่เข้าใจไม่เท่าทันไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง มนุษย์โลกผู้นั้นก็จะผิดปกติทุกข์หรือประสบปัญหา พระพุทธเจ้าค้นพบความจริงของโลกได้แก่ศีลสมาธิปัญญา ศีลมันเป็นกฎหรือเป็นหลักการจัดการบริหารชีวิตมนุษย์โลก มนุษย์จะมีศาสนาไม่มีศาสนาต่างศาสนาเสมอด้วยหลักบทบัญญัติหลักศีลห้า แสดงว่าศีลห้าไม่ใช่เรื่องของศาสนา ศีลห้าเป็นเรื่องของคนทุกคน
เมื่อเช้านะหลวงพ่อเนี่ยปกติผมก็ไม่ได้ถามเรื่องนี้นะแต่เรื่องเรื่องนี้ที่แกสอนเนี่ยมันสอนเรื่องความเปลี่ยนแปลงของ มนุษย์โลก คือโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ตลอดเวลาใช่ไหม คนก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาใช่ไหมเกิดแก่เจ็บตายคือความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมถูกไหมเราเนี่ยอยู่เป็นเด็กเนี่ยหนึ่งลมหายใจมันก็แก่ลงแก่ลงแก่ลงทุกลมหายใจนะอันนี้คือความเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าคนเข้าใจว่าเป็นปกติ การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เป็นปกติก็จะไม่ทุกข์อะไรเลยบางคนเริ่มแก่เริ่มเริ่มหนังเหี่ยวรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ปกติ ทนไม่ไหวมีเปลี่ยนแปลงทั้งกายเปลี่ยนแปลงทั้งใจเหมือนกันเคยสุขเคยทุกข์เวลามันสุขแล้วมันเปลี่ยนแปลงเป็นทุกข์ก็รับไม่ได้ ถ้าถามว่าเส้นทางธรรมที่หลวงพ่ออนันต์พูดซึ่งเป็นหลักกลางของพุทธศาสนาคือไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็ค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นมันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกเกิดแก่เจ็บตายเป็นความจริงสัจธรรมแบบนี้ถือว่าเป็นความจริง ความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงอ่ามันต่างกันนะอันนั้นคือความจริงที่เปลี่ยนแปลงได้ คือความไม่จริงนั่นเองความไม่จริงเปลี่ยนแปลงได้แต่ความจริงจริงๆเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถ้าปกติขึ้นมาจะจะมานั่งสมาธิ จะมานั่งอยู่ในวิหาร ที่ที่ที่นั่งอยู่ข้างใน คือเนาะเหตุของวัดนี้เป็นสิ่งที่ดีนะเอาคนมาบวชตั้งหลายร้อยคน ตอนนั้นนะวัดเป็นเป็นวัดที่ซากนิดเดียวผมมาเห็นความรู้สึกว่าอยากบูรณะ อยู่ดีๆผมก็มีพูดถึงว่าจิตตึกที่จะมาช่วยที่นี่ไปเจอครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าอาวาสนั่งคุยกับแกว่า แกอยากสร้างผมก็อยากช่วยหลังจากนั้นวัดวาก็เป็นแบบรูปนี้เลย จากวิหารอันเดียวที่เป็นวิหารโบราณกับน้ำบ่อทิพย์กับถ้ำนิดเดียวที่มาทุกครั้งก็มานั่งสมาธิทุกครั้งกับเพื่อนธรรมผม วันนี้มาทำอะไรกันอะ
วันนี้ก็
มา แบ่งปันธรรมะใช่ไหม
แบ่งปันธรรมะครับ
เอ่อพูดให้เขาฟังใช่ไหม
ครับ
ว่านิ้นมายังไงใช่ไหม
ครับ
เจอพี่ที่ที่ไหนครั้งแรก
เจอที่วัดป่าธรรมอุทยานครับ
อืม
ก็ไปอุปสมบทไปบวชด้วยกันครับ พอผมบวชมาเนี่ยผมก็มาเจอหลวงพี่แล้วก็ คือมันเจอทุกข์อะครับ เจอทุกข์หนักๆ พอเจอทุกข์แล้วก็เห็นธรรมเนาะ พอเห็นธรรมเสร็จปุ๊บมันก็ เห็นหลวงพี่เป็นเป็นเหมือนไอดอลอะครับ เป็นเหมือน ประวัติหลวงพี่คือเกเรมาก่อน
ก็พูดตรงๆนะ ตอนนั้นเห็นเหตุของปัญญาเรา
ครับ
ว่าเราเป็นคนมีปัญญาเราก็เลยมีศรัทธาในที่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยากเป็นไอดอลอยากเป็นอย่างที่หลวงพี่เป็น
ครับ
คือความว่าเป็นนี่ไม่ใช่ให้เป็นคนพาลนะเป็นคนดีอย่างที่มีศีลธรรมอย่างวันนี้
ครับ
ถึงเวลาแล้วที่มิ้นจะต้องเดินหน้าของตัวเองนะ
ครับ
การเป็นโค้ชครั้งนี้ผมหลวงพี่ไม่ได้ใช่โค้ชนะเป็นเพื่อนธรรมที่เป็นกัลยาณมิตรรุ่นพี่
ครับ
ถูกไหมเราไม่เป็นโค้ชใครทำตามธรรมชาติหลวงพี่คิดอย่างนั้น
ครับ ครับ
เพราะเราเรามีธรรมชาติแบบแบบยังไงก็ปล่อยธรรมชาติให้เป็นไป
ครับ
แล้วคนเห็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วมีความสุขข้างในคุณคุณทำยังไงให้เป็นความสุขแบบธรรมชาติการรักษาศีลคือตั้งมั่นในจิตที่ว่าศีลห้ามีอะไร
ครับ
และมีหิริโอตตัปปะในใจนะ
ครับ
ผมมีความตั้งใจแบบนี้อยู่แล้วคือ ความหมายคืออยากเปลี่ยนวัฏสงสารมนุษย์ คือนี่มิ้นก็เป็นคนหนึ่งที่จะต้องถูกเปลี่ยนในจิตที่เห็นว่าแกเคยเป็นเพื่อนธรรมอยู่บวชด้วยกันเห็นว่าคนเขานี้มีปัญญาและหาวิธีแก้ไขเขาก็ได้การเรียกมาครั้งนี้ก็ต้องจี้เพราะว่าเขากำลังจะผ่านแต่มีหลายคนผ่านเลยนะช่วงที่ผ่านมาเป็นเวลาเกือบเดือนผมเปลี่ยนชีวิตคนไปมากกว่าสิบแล้วนี่คือความจริงที่ผมได้ผมเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงให้เป็นปกติของจิตเขาเขามีจิตตั้งมั่นอยู่อยู่ในเส้นเส้นทางของพระธรรมของพระพุทธเจ้าเริ่มติดต่อเริ่มสามารถมีความรู้ว่าจะจะวิ่งทางนี้เป็นทางที่ถูกต้องนี่คือจิตปกติของเขาแต่ความสามารถที่ที่จะผ่านให้ได้เขาต้องมีสัจจะและก็ศรัทธาในพระเจ้าอย่างแท้จริง แล้วก็ทำจริงๆทำจริงๆถึงจะสำเร็จทางธรรมแค่นั้นเองตอนนี้เขากำลังเดินมาละ อันนี้อยู่ที่เขาละเพราะว่าสิ่งพวกนี้เป็นปัจจตังที่ สิ่งที่ต้องทำด้วยตัวเองใครจะบรรลุธรรมทำโดยครูบาอาจารย์ไม่มีทางเป็นไปได้ เฉพาะโคชชิ่งบอกไปบอกไปทุกแต่ทำไม่ได้เพราะว่าเขาต้องทำเองครับธรรมะนะความหมายที่ผมเข้าใจธรรมะคือธรรมชาตินะพี่ ชีวิตมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันยืนบนธรรมชาติเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาชีวิตต้องรักรักตัวเองใช่ไหมดูแลตัวเองเนี่ยคือชีวิตที่เป็นธรรมชาติดินน้ำลมไฟฟ้าฝนเนี่ยขึ้นอยู่กันกันด้วยกันทั้งหมดนะเราจะมีความสุขได้ถ้าดินน้ำดินน้ำลมไฟมันสุขไปด้วยเราอย่างเช่นตอนนี้ตัดต้นไม้ใช่ไหมไม้ไม่เกิดผลผลไม่มาสุดท้ายก็แห้งแล้งมันมันเป็นวงจรชีวิตที่ถ้าเข้าใจธรรมะที่ตัวเราเราก็เข้าใจธรรมะทุกๆคนที่มีแค่นั้นเองถ้ามีธรรมะก็พูดตรงๆเริ่มที่เริ่มที่ศีลพี่แค่นี้นะคนปกติก็ไปสุดยอดแล้วพี่ชีวิตนะเพราะการเวียนว่ายตายเกิดถ้าศีลครบมันจะเกิดเกิดมาเป็นภูมินี้อีกทีเป็นมนุษย์อ่ะแต่ว่าถ้า step step ที่จะสูงขึ้นไปก็มีศีลแล้วก็สมาธิ แล้วก็ปัญญาพี่ตั้งแต่ปฏิบัติมาเรื่อยๆๆๆมันโล่งไปหมดเลยพอมันโล่งก็คือว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบาอ่ะมันเบามันเหมือนเราทิ้งกิเลสอ่ะแต่ถ้าความโล่งมันเกิดในจิตหัวเราะเบิกบานอย่างที่ที่เห็นนะมันเป็นสุขมากพี่พอเข้าใจว่าชีวิตก็เป็นเช่นนั้นเอง
มีชายคนหนึ่งพบรังไหมตัวอ่อนของผีเสื้อ เขาเฝ้าจับตาดูความเคลื่อนไหวของตัวอ่อนอยู่นานหลายชั่วโมง เขาเห็นมันพยายามดิ้นรนจะพ้นจากช่องเล็กๆของรังที่หุ้มอยู่ให้ได้ แต่เมื่อไม่สำเร็จเจ้าผีเสื้อน้อยก็หยุดเคลื่อนไหว เหมือนจะยอมรับว่าไม่อาจขืนทำอะไรไปได้มากกว่านี้ ชายหนุ่มคนนั้นจึงหยิบกรรไกรขึ้นมาตัดเปิดช่องรังไหมจนกว้างพอที่เจ้าผีเสื้อน้อยจะคลานออกมาได้อย่างง่ายดาย ตัวอ่อนผีเสื้อน้อยจึงออกมาเผชิญโลกทั้งสภาพร่างกายบวมกลมตรงข้ามกับปีกที่มีขนาดเล็กนิดเดียว แต่เขาก็เฝ้าจับตาดูตัวอ่อนนั้นต่อไปด้วยความหวังว่าอีกไม่ช้าปีกของมันจะขยายใหญ่ขึ้นและแข็งแรงพอที่จะพยุงร่างกายมันได้เมื่อถึงเวลาอันควร แต่เมื่อเวลาผ่านไป กลับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผีเสื้อน้อยต้องเดินและคลานไปมาตลอดทั้งชีวิต ด้วยสภาพร่างกายบวมกลมและปีกแห้งไร้โอกาสที่จะโบยบิน สิ่งที่ชายคนนั้นไม่เข้าใจก็คือ ธรรมชาติได้กำหนดมาแล้วว่า ตัวอ่อนจะออกไปเผชิญโลกได้ ก็ต่อเมื่อของเหลวในร่างกายลดน้อยลง จนลำตัวมีขนาดสมดุลกับปีกเท่านั้น จึงจะสามารถลอดออกจากช่องว่างขนาดเล็กของรังได้สำเร็จ และถ้าตัวอ่อนได้ผ่านการดิ้นรนจนถึงเวลานั้น มันจึงจะเติบโตเป็นผีเสื้อที่พร้อมจะโบยบินจากรังได้อย่างอิสระโดยแท้จริง การมีชีวิตอยู่โดยไม่ต้องผ่านอุปสรรคใดๆเลย จึงมีแต่ที่จะทำให้เราพิการและไม่แข็งแรง การดิ้นรนฝ่าฟันอุปสรรคต่างหาก เป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิต ซึ่งจะช่วยให้เรายืนหยัดอยู่ได้อย่างแข็งแกร่ง